อ่ะสวัสดีนะครับผม อ่ะนะครับวันนี้มียันม่าสี่เก้านะครับนี่ เอาสคริปต์ก่อนดิ อันนี้มาทำโรตารี่ใหม่นะครับอันนี้เป็นโรตารี่ของน่าจะเป็นโชคชัยเนาะ
เดี๋ยวหาว่าโม้ หมุน
เอออันนี้อันนี้ทดทดทดตัวล่างเนาะ
ดูตัวล่าง
ให้ใหญ่ขึ้นในฟันหนึ่ง
เล็กแก
เออเล็กไงเออ
ล่างเล็กฟันนึง
อ่าล่างเล็กฟันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะไปลองปั่นให้ดูนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ
มาต้องบีดิ
ไปเดี๋ยวไปเจอที่นาครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อ้าวยังมาไม่ถึงเหรออ้าวนึกว่าปั่นเสร็จแล้วโอ้โห ฮะ
ไม่ได้เนี่ย
เนี่ยปั่นสโลสามมันรอบเจ็ดร้อยน่ะ
ลงแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวมอไซค์ดึงเนี่ย ขึ้นได้ รถจอบเข้าไปไม่มีฟรีเลยนะเนี่ย รถทานตะวันน่ะ
โอ้ย มีอีกไหม
<laughs> เออ
มีที่หลังอีกไหม
หรือจะเอานี่เนี่ย นาพวกกัน
ได้เลย
ได้
ไอ้ตายแล้วกว่า
เกมันลั่นเนี่ย เอาย้อนแสงอีก เฮ้ยแต่รอทานตะวันไปไปสบายนะคืนลงเนี่ย
เนี่ยนะ
เออเดี๋ยวปั่นเมื่อคืนเนี่ย
เสียใจเกว่ะ
<laughs> เอาลองปั่นนี่ละเอียดไหม อ่าเป็นไงพอได้นะ นี่นะครับ ที่มาแปลงนี้ไม่ใช่แล้วเก็บให้เก็บตามยาๆหน่อยที่ปั่นไม่ทั่ว
จัดนะผมว่าจัดแล้วนะ
เออโอเคแล้วรอบจัดเนี่ยใช้ได้นะ
จะหนึ่ง
ว่ามันไม่เข้าเนี่ย
อ้าวอืดอืดอืด <laughs> อูเลย เฮ้ย เฮ้ย
รถเดินเกียร์สามได้ก็เจียวแล้ว
อ่าไอ้นี่สโลสามอ่ะเนี่ย ลึกนะน่ะกดไปน่ะ มองเขาจะเห็นเรื่องค่ำคืนน่ะปันนาเนี่ย เป็นไง ฮะ
หน้าเป็นหงอนเลย
ฮะ
บอกวิ่งน้ำเป็นหงอนเลยอย่างหน้า
เออ
เอาเจ้าของเขาลองดูฮะ
เอาลองดิลองดิ <laughs> เป็นไงหนูดูแล้วอ่ะ
ได้เลยคันนี้ขนาดใบหมดนะเนี่ย
อันนี้เกียร์สามไหมนะ
โลสามครับ
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ก็ผมว่าผมว่าจัดกว่าเดิมนะ
จัดเลยจัดกว่าเดิมครับ
เออ
อันนี้ขนาดใบหมดนะถ้าใบ ถ้าใบนั่นมันจะ นั่นเลยละ เนี่ยสภาพเนี่ย สี่โลสองล้อจอบพ้นไหมเนี่ย
โอ้โหเดินจะยากก็ประมาณนี้โหลสองเดินเมื่อคืนน่ะ <laughs> มันดูช้าเลยเนาะเราเทียบกับรถจอบตอนมันเดินเนาะ
ช้าเลย ก็ล้อไม่เดินอ่ะ
รถรุ่นเดียวกันนะครับเนี่ย
อันนี้เขาสี่เก้า
เออ
เราสี่ห้า
ก็รู้แล้วมันก็รุ่นเดียวกันปะเล่าเหมือนกันแน่
เรารุ่นเดียวกันนั่นแหละ
แหม เราแต่เจ็ดร้อย
ส่วนยิบ พี่ยกหน่อยพี่ยกหน่อย
มันดูตัวปั่นมันเตี้ยๆไงเนาะ
อย่างนี้เนี่ยโชคชัยอ่ะ
เหรอ
ถ้าฝายกอีกหน่อยนะพุ่งจากเลยกี่ดินนะ
เอออันนี้รอบอันนี้รอบเจ็ดร้อยเนาะ
รอบเจ็ดร้อย
อ่า ใครมาถกขนเป็ดขนไก่ไปไหมเนี่ย
อืมปั่นไม่เข้าอ่ะ
โอ้โหเอากี่ไร่เนี่ย มองสายตาเนี่ย
ประมาณสามไร่
สามไร่เงี้ย
ได้ไหม
หมดน้ำมันไปแค่สิบลิตรเองอะ
โอ้
กินไม่ได้ขนาดเนี้ย
พอได้เลย
ฮะ
กินไอ้โก้งหน่อย <laughs>
เออ เดินจำเลยจับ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 เลยอ่ะไอ้นี่ลองลองไอ้นั่นไงลองโลสามลองโล ลองแบบว่ารอบเจ็ดร้อยมั่งห้าร้อยมั่งไงมันก็เป็นเงี้ย
แต่แง่เครื่องเขาไม่ร้อนหรอกเพราะเขาปั๊มเดิมเขายังไม่ได้จูนปั๊มอ่ะ
อ๋ออืดไหม
ปั๊มปั๊มอืดอืดกว่าเราเยอะ
อ๋อ
อืดอืดกว่า
เออ เพราะนานไวเนาะ
ฮะ
ตะกุยดีจังเลย
เอาอย่างนี้เนี่ยโฟวินน่าจะพังดี
อืม แต่แนะนำใส่ล้อหลังรถโตหน่อยเนาะ
เออล้อหลังให้โต
เอาเลยเหลือ
ฮะ
ดีดีดีกว่าเดิมใช่ไหม
ดีกว่าเดิม
มัน
เดิน
มันจะปั่นง่าย
เดินโลสองแล้วปั่นเกียร์หนึ่งแล้วมันเละเลยทีเดียว
เออ
รอบมันจัดขึ้นเนี่ยถ้าใบใหม่นะยิ่งกว่านี้อีกทนยิบเลย
อืม อ่ะ
แล้วผมก็ใช้กันถึงก็จะแหลมเลยนะไอ้ของโชคชัยอ่ะ
เป็นไง ก็ถือว่าโอเคเนาะอันนี้อันนี้ปกติวันนั้นที่เราทำของเรามาทดบนเนาะ
โอเคมาตรฐาน ทดบน
อ่าอันนี้ทดล่าง
ทดล่างทดล่างจะง่ายกว่า
เพิ่ม กี่ฟันนะเพิ่มมากี่ฟันนะ
ลดไปฟันนึง
ลดไปฟันนึง
ปกติมันจะสิบสี่
อ่า
ลดล่างเหลือสิบสอง
อ๋อ ก็ถือว่ารอบโอเคเนาะก็ถือว่าไม่หนักไม่อะไรรอบจัดดีนะครับ
ไม่หนักปกติ จะจัดขึ้น
อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะทำเนาะรอบก็ลองไปลองประยุกต์เอา
ครับประยุกต์เอาครับ
หรือจะตัวไหนรุ่นไหนก็ผมว่ามันก็เหมือนกันเนาะ
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
โรตารี่กับฟันมันก็จะเท่ากันเนาะ
ใกล้เคียง
อันนี้
ใกล้เคียงกัน
อ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ